นี่น่าจะเป็นไม้ต้นใหญ่มากแล้วเขาตัดมาโชว์เนาะ หรือว่าต้นไม้อยู่ตรงนี้แล้วเขาตัด อ๋อ น่าจะเป็นที่อยู่ของสงฆ์นะคะ ของสงฆ์ค่ะ ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ที่สปปลาวนะคะ เชิญชวนค่ะ เอ่อ บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็อาหารอร่อยค่ะ แล้วก็ไม่แพงนะคะ ไม่แพง ไม่แพงค่ะ กินมื้อนึงก็ <laughs> อย่างมื้อเช้านี่ก็สามแสนเท่าไหร่นะ มื้อเช้านี่ก็สามแสน สามแสนสาม สามแสนสี่ มื้อนึง ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ก็อาหารก็ได้เยอะด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นศาลาเก่านะคะ เราก็ไม่ค่อยรู้เนาะ ศาลาเก่า เพราะเรามา เรามากันเองค่ะ มันไม่เขา มันไม่มีไกด์ที่จะแนะนำเราไม่มีไกด์ที่จะแนะนำเรา เดินร่มๆหน่อยค่ะ ไม่ไหวค่ะ ร้อนค่ะ ถนนก็ดีนะคะ ถนนก็ดีบอกได้เลย รีวิวค่ะ รีวิว เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้โฆษณานะให้นะคะ แต่ว่า คือ ถนนดีค่ะ มี มีบางช่วงที่ไม่ดีก็นิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ที่ตอนนี้เขากำลังทำใหม่ แล้วก็บูรณะใหม่ด้วย ถือว่าดีมากแหละ ค่ะ สถานที่น่าปฏิบัติธรรมเนาะ น่าปรากฏนั่งสมาธิค่ะ แล้วก็จะทางโน้นค่ะ แล้วก็อันนี้ประตูทางออกทางเข้านะคะ ทางออกทางเข้าค่ะ เชิญชวนนะคะ เชิญชวน เที่ยวลาวค่ะ ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยียนได้ค่ะ ของไม่แพงค่ะ นู่นรถจอดอยู่ตรงนู้น อันนี้อะไรอะคะ เราก็ชอบของเก่าซะด้วยดิ น้องขึ้นรถรอแล้วค่ะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องรอ มากับน้องกับแม่ มาเรื่องงานด้วยค่ะ แล้วก็ อืม ถือโอกาสด้วย อืม นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ ข้างๆก็จะมีหน่อไม้เนาะ ปลูกนี้ค่ะ แล้วก็จะมีคนดูแล ไอ้เฮียมัน เอ่อ สตาร์ทเครื่องรอแล้ว ตั้งแต่สวรรณเขตมาทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าขึ้นมาทางนี้ก็ถือว่าถนนหนทางดีนะคะถนนหนทางดี ขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ ให้บรรยากาศมันบรรยายเนาะ ดีมากเลยอะเดี๋ยวจะถ่ายรวมๆให้ดูอีกทีหนึ่ง ดีมากๆ อันนี้น่าจะเป็นที่พักสงฆ์ค่ะ ที่ที่พักสงฆ์ มีกลองใหญ่ด้วยนะ กลองใหญ่ด้วย ใต้ถุนนะคะตรงใต้ถุนมีกลองใหญ่ด้วย มีกลองใหญ่ เนี่ยค่ะ เอฟ ซี กลองใหญ่ ติดภูเขา ติดภูเขา ถนนติดภูเขาด้วยค่ะ ติดภูเขา ขอจบคลิปลงที่ ตรงที่พระธาตุนะคะ